สวัสดีครับวันนี้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ง่ายๆสไตล์ครูวัยเก๋ากันนะครับวันนี้ มา แบบ ของกำลังฮิตนะครับกำลังฮิตเดี๋ยวจะตกเทรนซะก่อน กำลังฮิตในที่นี้ก็ทุกคนคงจะทายถูกแล้วคืออะไร Moo Deng ครับ Moo Deng นะฮิปโปลูกฮิปโปลูกแคะนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาออกแบบกันนะครับหลายๆสัก 4-5 แบบนะครับ ก่อนอื่นให้เราเข้าไปที่ Bing เนาะ นะครับผมจะมีแบบแรกให้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมทิ้งพร้อมไว้นะครับ แบบแรก วางไปนะใช้เอาง่ายๆก็แล้วกัน 3D การ์ตูนนะครับ Cute Baby ลูกนะฮิปโปโปเตมัสคลิกที่สร้าง เดี๋ยวดูนะครับว่าจะออกมาอย่างไร เดี๋ยวตกเทรนเดี๋ยวตกเทรนนะครับ อันนี้ไปแบบที่หนึ่งเห็นไหม น่ารักมากครับน่ารักมาก save ไปก่อน save ไปก่อนนะครับโอ้น่ารักทั้งนั้นเลย อันนี้ดูแปลกๆเลยอันนี้ก็น่ารัก โอเคนะครับ ต่อไปเอาแบบที่สองเนาะ เดี๋ยวดูแบบที่สองจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ แบบที่สอง เราจะให้ถือป้าย ทักทายวันจันทร์วันอังคารเนี่ยอันนี้เราทักทาย Good morning กันแล้วกันนะครับ เราคลิกสร้าง 3D การ์ตูนคือให้ถือป้ายนะ holding sign sing Good morning เดี๋ยวดูออกมาเป็นอย่างไรนะครับ น่า โอเค Good morning นะครับ ถูกต้อง เซฟไว้สวยๆน่ารักทั้งนั้นเอาไปใช้กัน นะครับจะให้เป็นวันจันทร์อังคารพุธอะไรก็ได้เนาะโอเคนะครับ ต่อไปแบบที่สาม นี่ออกแบบเสื้อหน่อย นะครับออกแบบเสื้อ ออกแบบเสื้อ พอดีน่าจะพอดีเหรียญพอดีนะ ออกแบบเสื้อยืดสีขาวโอเค จะให้หมดเหรียญพอดีนะครับ ออกแบบเสื้อยืดสีขาวมีลาย เห็นไหม สวยครับสวยสวยสวย เซฟไว้สวยๆทั้งโอ้อันนี้น่ารักนะครับ อันนี้น่ารักน่ารักโอเค โอเคนะเดี๋ยวผู้หญิง ต่อไป อันนี้แบบที่สามไปแล้วเนาะแบบที่สี่เรามีคนใส่หน่อย นะครับมีคนใส่ ปึ๊บ พอดีเหรียญไหมครับเดี๋ยวดูเอาหลายๆแบบเดี๋ยวจะวางพร้อมไปใต้วิดีโอนี้นะครับ จะได้ลองไปหัดทำเล่นกันนะครับ เอา มาแล้ว อุ้ย อันนี้น่าจะออกแปลกๆหน่อย โอเคเนาะ ก็ทำจนกว่าจะออกมาเป็นคนเดียวก็ได้นะครับ นี่เท่ๆนะครับ โอเค ต่อไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็น สวยหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูจะล่าออกจะสวยๆ ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าจะสวยออกมาสวยไหม อันนี้จะมีสีสันหน่อยนะครับ พร้อมแบบนี้ คลิกกำลังสร้างครับอันนี้ใส่ชื่อไปเนาะเราจะให้เป็นรูปภาพอะไรนะครับ มี text ด้วยมีข้อความด้วย Moo Deng นะครับ เดี๋ยวดูออกมาสวยมาไหมเนี่ย เสื้อเชิ้ตสีดำนะครับเมื่อกี้เสื้อเชิ้ตสีขาว อันนี้เป็นสีดำ Moo Deng โอเค โอเคนะครับมีข้อความด้วยนะครับมีข้อความ Moo Deng ต่อไปเอาอีกสักเหลือ3เหรียญ เอาให้ครบเลย แล้ว full body Thai woman ปึ๊บ เอาอีกสักอันหนึ่ง เดี๋ยวดูจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยนี่น่าจะเป็น กางเกงยอดฮิต เรามีกางเกงช้างแล้วนะครับ เดี๋ยวดูสิครับว่าจะมีกางเกง ตัว 3D การ์ตูนเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับให้ออกมาเป็นแนว ให้น่ารักน่ารักกันนะครับ <laughs> อุ้ยอันนี้พอเข้าท่าอยู่รูป อันนี้พอเข้าท่าอยู่รูปโอเค รูปนี้ไม่ค่อยได้รูปนี้ไม่ได้ มีรูปสวยรูปเรียวเราก็ไปเจนจนกว่าจะออกมาให้เป็นอย่างนี้นะครับ โอเคว่าโอเคไหมครับโอเคไหมครับ ได้หลายแบบเลยนะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ พร้อมเอาไว้ข้างล่างนะไปเล่นกันกำลังฮิตนะครับถ้าใครไม่ได้ทำเดี๋ยว จะตกเทรนเอานะครับโอเคนะครับถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครูวัยเก๋ากันนะครับสวัสดีครับ